สวัสดีค่ะ ท่านไหนกำลังมองหาบ้านที่ใกล้กับโรงเรียนนานาชาติ ในโซนอำเภอ Hang Dong และสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันจะไปยังโซนสนามบินก็แค่ 15 นาทีเท่านั้น ตอนนี้ค่ะโบอยู่ในหมู่บ้านวังตาลค่ะ ซึ่งบ้านที่จะพาทุกท่านมารับชมในวันนี้นะคะ เป็นแบบบ้านสไตล์โมเดิร์นเป็นบ้านสร้างใหม่เลย ซึ่งตัวบ้านค่ะมีเนื้อที่ 92 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 300 ตารางเมตรค่ะ ฟังก์ชันบ้านค่ะ 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำด้วยกันสำหรับหลังนี้นะคะ จะอยู่เองหรือปล่อยเช่าก็คุ้มค่ะ ซึ่งหมู่บ้านนี้นะคะก็จะเป็นที่นิยมนะคะของผู้ปกครองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาตินะคะ ก็จะเช่าอยู่ค่ะ เพราะว่าจะใกล้กับโรงเรียนนานาชาติหลากหลายแห่งเลยค่ะ สำหรับท่านไหนค่ะมองหาบ้านใกล้กับโรงเรียนนานาชาติ และก็ไปยังสนามบินเพียงแค่ 15 นาที ตอนนี้ค่ะโบอยู่ในหมู่บ้านวังตาลค่ะ ซึ่งหมู่บ้านวังตาลค่ะ โครงการตั้งอยู่ในโซนสันผักหวานอำเภอ Hang Dong จังหวัด Chiang Mai ค่ะ จากการเดินทางสนามบินมายังตัวหมู่บ้านนะคะ ใช้ระยะเวลาเพียงแค่ 15 นาที 9 กิโลเมตรเท่านั้น ใช้ถนน Chiang Mai Hang Dong นะคะ หมายเลข 108 ค่ะ แล้วก็ยิงตรงมายังซอยดอนปินซอย 3 นะคะ จากถนนหลักเข้ามายังตัวหมู่บ้านค่ะ 2 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ บ้านหลังนี้ค่ะ มาพร้อมกับเนื้อที่ดิน 92 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 300 ตารางเมตร ฟังก์ชันบ้าน 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ เฟอร์นิเจอร์ครบครันทุกอย่าง มาพร้อมกับสระว่ายน้ำส่วนตัว และที่สำคัญนะคะ จะอยู่อาศัยเองก็น่าอยู่มากๆเลยค่ะ หรืออยากจะซื้อเพื่อการลงทุนปล่อยเช่า โซนนี้ก็จะได้รับความเป็นนิยมนะคะสำหรับผู้ปกครองนะคะที่พาลูกๆมาเรียนนะคะ ก็จะใกล้กับโรงเรียนนานาชาติหลากหลายแห่งเลยค่ะ อาทิเช่นโรงเรียนนานาชาติเมอริตันค่ะ ใช้ระยะเวลาเพียงแค่ 5 นาทีเท่านั้น โรงเรียนสาธิตนานาชาติ โรงเรียนนานาชาติปัญญาเด่นค่ะ ประมาณ 15 นาทีค่ะ 8-9 กิโลเมตร และโรงเรียนนานาชาติค่ะ Ambassador Bilingual School ค่ะ โรงเรียนนานาชาติ Unity Concord International School นะคะ ประมาณ 15 นาทีค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่มองหานะคะบ้านนะคะพร้อมเฟอร์นิเจอร์ครบครันหลังนี้โบก็แนะนำเลยค่ะส่วนรายละเอียดด้านในนะคะจะสวยงามแค่ไหนนะคะเดี๋ยวโบพาไปรับชมนะคะแต่ก่อนที่เราจะพาไปรับชมโบขอฝากทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดบ้านสวยๆในจังหวัด Chiang Mai ส่งตรงจากช่องเราค่ะ สำหรับการเดินทางจากสนามบินมายังหมู่บ้านวังตาลนะคะใช้ถนนหมายเลข 108 Chiang Mai Hang Dong ค่ะประมาณ 15 นาที 8 กิโลเมตรค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ เข้าในซอยดอนปิน 3 นะคะจากถนนหลักค่ะเข้ามายังตัวหมู่บ้านนะคะประมาณ 2 กิโลก็จะถึงหมู่บ้านวังตาลเลยค่ะหมู่บ้านวังตาลเป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่นะคะที่มีเนื้อที่ดินเป็นพันไร่เลยค่ะแล้วก็มีถนนนะคะสาธารณะนะคะกว้างขวางเลยถึง 8 เมตรแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกในโครงการก็จะมีสระว่ายน้ำสนามเทนนิสนะคะร้านคาเฟ่ชื่อดังค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะในหมู่บ้านค่ะก็จะมีต้นไม้นะคะขนาดใหญ่ให้ความร่มรื่นน่าอยู่ตอนเย็นๆนะคะผู้ปกครองนะคะหรือสมาชิกท่านไหนนะคะก็พาน้องหมาน้องแมวหรือเด็กๆนะคะมาปั่นจักรยานเล่นนี่ก็เหมาะเลยค่ะคุณผู้ชมและถนนของโครงการค่ะก็กว้างถึง 8 เมตรนะคะรถสวนกันได้สบายเลยตัวบ้านนะคะอันนี้โบอยู่ทางด้านหน้าบ้านตัวบ้านค่ะจะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะคะออกแบบมาเป็นแบบสไตล์โมเดิร์นโทนสีขาวค่ะและหลังนี้นะคะก็จะเป็นหลังหัวมุมด้วยนะคะคุณผู้ชมก็จะมีความเป็น private ส่วนตัวค่ะการออกแบบดีไซน์เป็นแบบสไตล์โมเดิร์นนะคะโทนสีขาวนะคะแล้วก็มีการผสมผสานนะคะของอลูมิเนียมลายไม้ก็ทำให้บ้านดูอบอุ่นไปด้วยนะคะและตัว กำแพงบ้านนะคะก็สูงถึง 2 เมตรกว่าเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ด้านหน้าบ้านนะคะเราก็ปลูกต้นไทรเกาหลีไว้ให้นะคะส่วนทางนี้นะคะพื้นของโรงจอดรถนะคะด้านหน้านี้ก็จะทำจากวัสดุพื้นคอนกรีตพิมพ์ลายค่ะประตูรั้วของทางโรงจอดรถนะคะก็เป็นประตูรั้วโครงเหล็กหนาแน่นเลยค่ะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นไม้สักเลยนะคะติดตั้งประตูรีโมทอัตโนมัติไว้ให้เรียบร้อยนะคะด้านหน้าก็จะมีตัวของ doorbell นะคะมีตัวของไฟนะคะที่อยู่ทางด้านหน้าบ้านประตูค่ะคุณผู้ชมและตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินเล็กนะคะก็จะมีแผ่นทางเดินไปให้ค่ะ นะคะนี่เลยก็พอเราเข้ามาแล้วนะคะก็จะพบกับตัวของ พื้นที่นะคะของโรงจอดรถค่ะโรงจอดรถนะคะก็กว้างขวางเลยสามารถจอดรถนะคะในหลังคาเนี่ยได้ถึง2คันเลยค่ะคุณผู้ชมแล้วก็พื้นจนถึงฝ้าเพดานโรงจอดรถนะคะก็ประมาณ3เมตรเลยนะคะส่วนโรงจอดรถเราก็มี service นะคะปลั๊กไฟเผื่อท่านไหนนะคะมีรถยนต์ไฟฟ้านะคะก็สามารถชาร์จแบตตรงนี้ได้เลยค่ะด้านข้างค่ะเราก็ทำเป็นในส่วนของสวนหินไว้ให้นะคะปลูกต้นไทรเกาหลีแล้วก็มีแผ่นทางเดินค่ะที่จะเดินไปยังด้านหลังบ้านได้อย่างสะดวกเลยค่ะ นะคะมายังด้านนี้กันนะคะ ส่วนด้านหน้าบ้านก็จะถูกตกแต่งด้วย courtyard นะคะ ก็จะมีสระว่ายน้ำอยู่ทางด้านหน้าบ้านด้วยค่ะคุณผู้ชมนะคะ ตรงนี้นะคะสวนนะคะก็โบมองว่าการออกแบบสวนดีไซน์มาแบบกำลังดีนะคะ ไม่เยอะและไม่มากเกินไป แล้วก็ไม่น้อยเกินไปด้วยนะคะ ดูแลง่ายค่ะคุณผู้ชมนะคะ ก็จะมี ดอกไม้นะคะ ผสมผสานไปด้วยค่ะ และก็ถัดมาค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะมีพื้นที่นะคะสำหรับเก็บอุปกรณ์ทำสวนหรืออุปกรณ์ล้างรถได้ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมนะคะ ก็จะมีห้องเก็บของที่ติดกับโรงจอดรถนะคะ มาทางนี้มีสเต็ปบันไดขึ้น2ขั้นนะคะ ก็จะเป็นตัวของ terrace ทางด้านหน้าบ้านค่ะ ขึ้น step นะคะมา2ขั้นค่ะ ก็จะเป็นพื้นที่ของ terrace นะคะ ทางด้านหน้าบ้านให้เรามีพื้นที่ enjoy นะคะ ใช้เวลาชิลๆยามเช้ายามบ่ายยามเย็นได้เลยนะคะ มีสวนสวยๆค่ะ แล้วก็สระว่ายน้ำค่ะ ก็จะเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือนะคะ คุณผู้ชมนี่ค่ะ มีแผ่นทางเดินตรงนี้นะคะ เดินสะดวกสบายเลย สระว่ายน้ำความกว้างค่ะอยู่ที่ 2.9 ค่ะ ความยาวอยู่ที่ 9 เมตรเลยนะคะ คุณผู้ชมเป็นระบบน้ำเกลือค่ะนะคะ อันนี้ก็ถือว่า 9 เมตรนี่ก็คือถือว่าว่ายได้ค่อนข้างยาวเลยนะคะ คุณลูกๆนะคะ ก็สามารถที่จะเรียนว่ายน้ำที่นี่ได้เลยค่ะ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้าบ้านหลักนะคะ ซึ่งตัวบ้านนะคะก็จะถูกตกแต่งด้วยกระจกบานใหญ่นะคะ ส่วนประตูทางเข้าบ้านเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็น กระจกนะคะ สีเขียวตัดแสงก็จะทำให้ตัวบ้านนะคะ ป้องกันความร้อนแล้วก็แสงก็ไม่จ้าเกินไปนะคะ ส่วนของกรอบอลูมิเนียมก็จะเป็นกรอบอลูมิเนียมหนาแน่นสีดำค่ะ เดี๋ยวตามโบเข้าไปชมในส่วนของพื้นที่ใช้สอยบ้านหลังนี้ค่ะ 300 ตารางเมตรนะคะ ฟังก์ชันบ้านของเขาค่ะจะมี 1 ห้องนอนที่อยู่ชั้น 1 และห้องน้ำในตัวนะคะ แล้วก็จะมีห้องน้ำห้องรับแขกด้วย เข้ามาแล้วก็จะพบกับโซน dining area นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็ถือว่าจัดเซตโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ มาให้ครบฟังก์ชันเลยค่ะ คุณผู้ชมบ้านหลังนี้หิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยนะคะ ส่วนของวัสดุนะคะของพื้นชั้น 1 ค่ะ ก็จะเป็นพื้นกระเบื้องยางนะคะ แล้วก็จากพื้นจนถึงฝ้าเพดานประมาณ 2.5 เมตรค่ะ คุณผู้ชม Dining Area ตรงโต๊ะรับประทานอาหารตรงนี้ก็จะเป็นหินอ่อนอย่างดีเลยนะคะ ตรงนี้ก็รองรับได้ 6 ท่าน หรือจะเสริมอีก 2 ท่านก็ได้นะคะ ก็จะเป็น 8 ท่านติดตั้งโคมไฟนะคะสไตล์โมเดิร์นไว้ให้ครบพร้อม แล้วก็ส่วนของภายในเนี่ยก็จะมีกระจกช่องแสงไว้ให้แทบทุกมุมเลย ได้รับแสงธรรมชาติเข้ามาอย่างดีเลยค่ะ คุณผู้ชม และก็ dining ตรงนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมกับตัวของเครื่องปรับอากาศติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ผ้าม่านครบพร้อมทุกอย่างเลยค่ะ นะคะ ก็ถือว่าฟังก์ชันมาแบบสัดส่วนดีเลยนะคะ เชื่อมโยงจากโซนรับประทานอาหารตรงด้านนี้ค่ะมาทางด้านนี้นะคะ ก็มี island เอาไว้ให้เราตระเตรียมอาหารนะคะ ซึ่งตัว island ก็ถือว่ามาแบบว่าอย่างดีเลยนะคะ ตัว top หินของเขาตรงนี้ก็จะเป็น top หินแกรนิตสีดำนะคะ มีพื้นที่ให้เราตระเตรียมเยอะมากเลยค่ะ คุณผู้ชม ด้านขวาตรงด้านนี้นะคะ ก็จะมีพื้นที่นะคะสำหรับเอาวางอุปกรณ์หรือโชว์แจกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ built-in นะคะ ตรงนี้ก็ built-in ไว้ให้จนถึงฝ้าเพดานเลยค่ะ คุณผู้ชม เครื่องใช้ไฟฟ้าก็มีให้ครบพร้อม ตรงนี้ก็จะเป็นตัวตู้เย็นนะคะ Electrolux นะคะ มีแบบว่าอันนี้เป็นของใหม่หมดเลยนะคะ 2 ประตูเลยนี่ 19.5 คิวเลยค่ะ คุณผู้ชมนะคะ ส่วนตัวเคาน์เตอร์ครัวค่ะ ก็ built-in เป็นรูป L shape เลยนะคะ มาพร้อมกับตัวของเตาอบนะคะ มาพร้อมกับตัวของซิงค์ล้างจานนะคะ ตัวของมุมโซนล้างจานนี้ก็จะมีหน้าต่างนะคะ เพื่อให้เราเปิดระบายอากาศได้ค่ะ ส่วนงาน built-in ของด้านหลังตรงด้านนี้ก็มาอย่างสวยเลย อันนี้ก็จะเป็นแบบสีขาว high gloss เลยนะคะ และถัดมานะคะ เชื่อมจากห้องครัวค่ะ มายังด้านนี้ก็จะเป็นโซนห้องน้ำของห้องรับแขกนะคะ ประตูของบ้านหลังนี้นะคะ ที่เห็นเป็นบานไม้ก็จะเป็นบานไม้จริง เป็นบานไม้สักเลยค่ะ คุณผู้ชม ถึงแม้ว่าห้องน้ำเขาก็ใช้ประตูบานไม้สักเลยค่ะ นะคะ อันนี้จะเป็นแบบ powder room ค่ะ นะคะ ตัวของเคาน์เตอร์อ่างล้างมือค่ะ ก็มีแบบให้ขนาดใหญ่เลยนะคะ ก็อ่างล้างมือก็เป็นของแบรนด์ American Standard นะคะ โถสุขภัณฑ์ก็ของ American Standard ค่ะ และเชื่อมจาก โซน ห้องน้ำแล้วนะคะ แบ่งแยกสัดส่วนไว้อย่างดีเลยนะคะ ด้านหลังโบประตูตรงนี้ค่ะ เป็นห้องครัวนะคะ มีให้ถึง2ครัวเลยค่ะ คุณผู้ชม อันนี้ก็เป็นครัวไทยค่ะทำกลิ่นแรงๆหนักๆนะคะ ก็ตรงด้านนี้ได้เลยค่ะ เคาน์เตอร์แบบจัดเซตครัวไว้ให้ครบพร้อมเลยนะคะ ตัวของเตาแก๊สค่ะ ก็เป็นเตาแก๊ส2หัวเลยนะคะ พร้อมกับฮูดดูดควันของแบรนด์ฮาเฟเล่ชอบตรงเคาน์เตอร์ครัวของเขาก็คือแบบ built-in แบบ sink อะไรอย่างเงี้ยครบพร้อมเลยนะคะ ด้านบนก็บิวให้ แล้วก็มีหน้าต่างบานประตูเปิดให้ระบายอากาศได้ด้วยนะคะ ซิงค์ล้างจานก็มีให้อีก1หลุมตรงด้านนี้นะคะ ส่วนมุมตรงด้านนี้ค่ะ ก็เป็นพื้นที่รองรับสำหรับเครื่องซักผ้านะคะ ติดตั้งแบบว่ารอเครื่องซักผ้า และประตูตรงด้านนี้ก็เป็นประตูที่เปิดไปยังด้านหลังบ้านค่ะ ตรงด้านหลังบ้านก็มี สนามหญ้าสีเขียวค่ะนะคะ ตรงด้านนี้ก็เผื่อเพิ่มเติมนะคะทำสวนเล็กๆน้อยๆนะคะ พืชผักสวนครัวตรงนี้ได้ค่ะ แล้วก็จะเดินรอบบ้านได้เลยนะคะ ค่ะถัดมาค่ะ ไปยังโซนของ living area กันนะคะ ซึ่ง living area ค่ะ ก็แบ่งแยกสัดส่วนอย่างดีเลย เผื่อว่า มีสมาชิกในครอบครัวนะคะทานอาหาร ส่วนอีกท่านหนึ่งนะคะ ก็นั่งเล่นนั่งคุยดูทีวีกันตรงนี้ได้ค่ะ Living Area ค่ะมีพื้นที่ใช้สอยที่มาแบบลงตัวเลยนะคะ แล้วก็โบชอบบ้านหลังนี้ในการจัดเซตเฟอร์นิเจอร์นะคะ ก็จะเป็นแบบโทนแบบสีครีมนะคะ ดูแบบ Luxury แล้วก็ดูมินิมอลนะคะ สบายตาเลย ส่วนเซตโซฟาตรงนี้ก็เป็นโซฟาหนังอย่างดีเลยนะคะ รองรับได้ถึง 4 ท่านด้วยค่ะ และด้านหลังก็ติดตั้งนะคะกรอบรูปไว้อย่างสวยงามเลยค่ะ โต๊ะกลางค่ะ ก็เป็นโต๊ะกลางแบบว่าตรงนี้หินอ่อนเลยนะคะ ส่วนด้านบนเราก็ติดตั้งพัดลมไฟฟ้าไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ส่วนด้านนี้ค่ะก็จะเป็นวิวสระว่ายน้ำนะคะ เราก็เปิดหน้าต่างค่ะ รับบรรยากาศใกล้หน้าหนาวแล้วนะคะ ก็จะได้รับบรรยากาศเย็นๆเข้ามายังตัวบ้านค่ะคุณผู้ชม ตรงผนังนี้ค่ะ ก็ built-in ชั้นวางทีวีไว้ให้นะคะ ส่วนทีวีก็สามารถที่จะดีไซน์ตามใจได้เลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ และถัดมากันค่ะยังด้านนี้นะคะ ก็เป็นฟังก์ชัน 1 ห้องนอนที่อยู่ชั้น 1 นะคะ ก็เหมาะเลยค่ะสำหรับผู้ปกครองท่านไหนนะคะ หรือมีแบบว่าผู้สูงอายุนะคะ ก็สามารถที่จะอยู่ห้องนี้ได้เลย หรือทำเป็นโซนห้องรับแขกก็ได้ค่ะ เข้ามายังด้านในห้องนอนห้องที่ 1 กันแล้วนะคะ ห้องนี้นะคะก็จัดเซตเตียงนอนตรงนี้ก็จะเป็นแบบ Queen Size ค่ะคุณผู้ชม ส่วนด้านบนนะคะ ก็ติดตั้งตัวกรอบรูปไว้ให้สวยงามเลยค่ะ ภายในห้องนะคะ ก็สีขาวโปร่งเลยค่ะ มีกระจกช่องแสงบานใหญ่นะคะ แล้วก็ด้านนี้ค่ะก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ built-in ไว้ให้ครบพร้อมเลย ตู้เสื้อผ้า built-in นะคะ ก็มีไว้ให้เรียบร้อยนี่เลยค่ะ จัดเตรียมไว้ให้เรียบร้อย แล้วก็มีห้องน้ำส่วนตัวนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ ห้องนอนทุกห้องก็จะมีห้องน้ำส่วนตัวค่ะ ได้แบบไม่ต้องแชร์กันเลยนะคะ ส่วนเคาน์เตอร์อ่างล้างมือค่ะ ก็ตัวอ่างล้างมือเป็นของ American Standard โถสุขภัณฑ์ของ American Standard เรามีกระจก temper กั้นแยกสัดส่วน มี rain shower hand shower แล้วก็ติดตัวเครื่องทำน้ำร้อนไว้ให้นะคะ ก่อนที่เราจะขึ้นไปยังชั้น 2 ค่ะ แวะตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะ ก็จะมีห้องเก็บของที่อยู่ใต้บันไดนะคะ ห้องเก็บของก็มีฟังก์ชันนะคะสำหรับเก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ส่วนบันไดทางขึ้นตรงด้านนี้นะคะ ก็วัสดุตรงบันไดนะคะ เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กค่ะ ผิวลูกนอนก็จะเป็นไม้หน้าแข็งจริงเลย ตัวราวจับบันไดค่ะ ก็เป็นไม้หน้าแข็งจริงเช่นกันนะคะ ส่วนตัวโถงทางตรงชานพักบันไดนะคะ ก็จะมีตัวหน้าต่างกระจกบานใหญ่นะคะ ให้ได้รับแสงธรรมชาติเวลาเราเดินขึ้นอย่างนี้ไม่ต้องเปิดไฟเลยก็ได้ค่ะ ขึ้นมายังชั้น 2 ค่ะ ฟังก์ชันชั้น 2 นะคะ จะมี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำในตัวค่ะ ส่วนชั้น 2 พื้นวัสดุก็จะเป็นพื้นกระเบื้องยางค่ะ จากพื้นจนถึงฝ้าเพดานนะคะ ชั้น 2 ก็จะประมาณสูงถึง 3 เมตรเลยค่ะ คุณผู้ชม มายังโซนด้านนี้ก่อนโบชอบที่บ้านหลังนี้เขาก็จะมี living area ให้ถึง 2 โซนเลยนะคะ เผื่อว่าข้างล่างนะคะ มีแขกมาหามาเยี่ยมชมข้างบนนะคะ สมาชิกก็สามารถนอนเล่นนอนดูหนังดูทีวีได้เลยค่ะนะคะ มีความเป็น private ส่วนตัว แล้วก็ living area เนี่ยถือว่าให้มากว้างขวางเลยนะคะ เราสามารถทำเป็นโซนแบบโยคะเพิ่มเติมได้อีกนะคะ ส่วนของเซตโซฟาชั้น 2 นะคะ ก็เป็นโซฟาผ้าอย่างดีเลยค่ะ สามารถนอนดูทีวีได้ตรงนี้นะคะ แล้วก็นั่งอีกเนี่ยก็ได้ถึง 4 ท่านสบายๆเลยมาพร้อมกับโต๊ะกลางไว้ให้นะคะ ด้านบนก็มีพัดลมไฟฟ้าไว้ให้ ที่โบนั่งอยู่ตรงด้านนี้นะคะ ตัวของหน้าต่างบานใหญ่ตรงด้านนี้เราเห็นวิวภูเขาดอยสุเทพแบบชัดเจนมากเลยค่ะคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็สามารถที่แบบคือวิวตรงเนี้ยเปิดไปปุ๊บโอ้โห ภูเขาเลยนะคะ ส่วนด้านข้างตรงด้านนี้ก็ยังเป็นที่เปล่าอยู่นะคะ และก็ด้านนี้ค่ะ ก็ built in นะคะไว้ให้ค่ะ ชั้นวางทีวีตรงผนังด้านนี้ก็ติดตั้งทีวีได้เลยนะคะ ส่วนมายังด้านนี้กันนะคะ ชั้น 2 นะคะ ก็มีระเบียงที่อยู่ชั้น 2 ค่ะ เปิดรับแดดรับลมนะคะ ดูวิวด้านนอกได้ค่ะ ด้านนี้นะคะ ก็สามารถเปิดได้เข้าได้2ทางด้านนี้ก็ได้ หรือด้านนู้นก็ได้นะคะ โอเคค่ะ ส่วนห้องนอนห้องแรกนะคะ ของชั้น 2 ค่ะ เดี๋ยวโบพามายังด้านนี้กันนะคะ อย่างประตูอย่างที่โบแจ้งนะคะ ประตูทุกบานในบ้านหลังนี้จะเป็นบานไม้สักเลยค่ะ โอเค ห้องนอนห้องนี้จัดมาเป็นแบบโซนโทนแบบสีขาวละมุนนะคะ เตียงนอนค่ะ ก็เป็น queen size นะคะ ก็ติดตั้งนะคะ ตัวของเฟอร์นิเจอร์ไว้ให้ครบครันหมดเลย ก็หิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยนะคะ ส่วนกระจกช่องแสงหน้าต่างบ้านนะคะ ก็ได้รับแสงธรรมชาติอย่างดีโปร่งเลยค่ะ คุณผู้ชม และด้านนี้ก็ built-in นะคะโต๊ะเครื่องแป้ง ตู้เสื้อผ้าก็ built-in ไว้ให้เรียบร้อยนี่เลย ด้านบนก็มีที่เก็บของไว้ให้เป็นสะดวกสบายค่ะ ส่วนห้องน้ำอีกก็จะอยู่ทางด้านนี้นะคะ นี่เลย ห้องน้ำตกแต่งมาแบบเดียวกันเลยนะคะ ก็สุขภัณฑ์และก็อ่างล้างมือนะคะ ก็เป็นของแบรนด์ American Standard นะคะ กระจกเงาบานใหญ่เลย แล้วก็กระจก temper กั้นแยกสัดส่วนโซนแห้งโซนเปียกนะคะ shower rain hand shower ก็มีให้ แล้วก็เป็นระบบทำน้ำร้อนนะคะ ถัดมาก็จะเป็นห้องนอนห้องที่2ของชั้น2นะคะ ห้องนี้ค่ะก็จะอยู่ทางด้านหน้าบ้านค่ะ ห้องนี้ก็จะมีไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ ส่วนพอเข้ามาแล้วค่ะ พบกับโซนตรงนี้ก่อนเลย โต๊ะเครื่องแป้งหรือเป็นโต๊ะทำการบ้าน โต๊ะทำงานก็ได้นะคะ แล้วก็ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำก็จะเป็นลักษณะคล้ายกันเลยนะคะ ตัวของห้องน้ำก็มีทั้งโถสุขภัณฑ์ค่ะ อ่างล้างมือ แล้วก็กระจก temper กั้นแยกสัดส่วนนะคะ shower rain hand shower มีให้ แล้วก็ ติดตั้งตัวเครื่องทำน้ำร้อนไว้ให้นะคะ ส่วนของเตียงนอนห้องนี้จะเป็นแบบ king size เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ 6 ฟุตนะคะ เป็นเตียงนอนโซฟาผ้าอย่างดีเลยค่ะนะคะ ทุกห้องอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ ติดตั้งกรอบรูปนะคะ ไว้บนหัวเตียงนะคะ จะเป็นแบบลายดอกไม้นะคะ ก็ดูแล้วสดชื่นสบายตาเลยค่ะ มีกระจกนะคะ ตรงนี้ก็มีกระจกบานใหญ่นะคะ เปิดรับแสงธรรมชาตินะคะ อันนี้ก็จะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะคะ ส่วนปลายเตียงตรงด้านนี้ค่ะ ก็มีกระจกหน้าต่างบานใหญ่เลยนะคะ ตรงด้านนี้ค่ะ แล้วก็ตู้เสื้อผ้า built-in ของห้องนี้จะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ นี่ นะคะนี่ตู้เสื้อผ้า built-in และห้องนี้ค่ะก็จะเป็นโซนของห้อง Master Bedroom ค่ะ เป็นห้องนอนห้องสุดท้ายแล้วนะคะ พอเข้ามาแล้วค่ะ ก็จะพบกับโซนของ Walk-in Closet ค่ะ ซ้ายและขวานะคะ ก็ built-in ตู้เสื้อผ้าไว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ ตู้เสื้อผ้าก็มีแบบ built-in ให้จุใจเลยนะคะ ด้านบนก็ built-in ไว้ให้นะคะ เอาไว้ใส่แบบอุปกรณ์เพิ่มเติมได้ นี่ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ หรือโต๊ะทำงานก็ได้ค่ะคุณผู้ชม ส่วน ด้านนี้ค่ะเขาก็มีแบบแบ่งแยกกั้นนะคะ เป็นโซนของห้องน้ำค่ะอยู่ทางด้านนี้นะคะ ห้องน้ำค่ะ ก็จะเป็นห้องน้ำแบบ Master Bedroom นะคะ ห้องน้ำนะคะ ก็มาพร้อมกับตัวของอ่างอาบน้ำด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นของแบรนด์กาลัดเลยค่ะคุณผู้ชมนะคะ ตัวเคาน์เตอร์อ่างล้างมือตรงนี้ก็จะเป็นแบบ His and Her เลยนะคะ และโถสุขภัณฑ์ค่ะ มีมาให้ครบพร้อมของ American Standard เช่นกันนะคะ rain shower hand shower มีให้เรียบร้อยนะคะ ห้องน้ำก็กว้างขวางเลยค่ะ และถัดมานะคะ ก็เป็นพื้นที่พักผ่อนนะคะ เป็นมุมพักผ่อนแล้วนะคะ เตรียมเซตโซฟาไว้ให้นะคะ ส่วนเตียงนอนค่ะ เตียงนอนก็อันนี้เป็น king size เลยนะคะ ชอบเตียงนอนของห้องนี้จังใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ถือว่าตัวของเตียงนอนนี้ก็จะเป็นแบบว่าหนังอย่างดีเลยนะคะ เป็นสีครีมค่ะ อุปกรณ์เครื่องนอนให้ครบพร้อมนะคะ โคมไฟนะคะ ซ้ายขวามีให้นะคะ แล้วก็กรอบรูปมีให้ครบนะคะ ห้องนอนห้องนี้เนี่ยก็จะมีหน้าต่างบานกระทุ้งตรงนี้นะคะ เปิดรับแสงรับลมได้ค่ะคุณผู้ชม และสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะโบขอทวนให้คุณผู้ชมอีกครั้งนะคะ อยู่ในหมู่บ้านวังตาลค่ะ การเดินทางจากสนามบินค่ะ 15 นาทีค่ะ 9 กิโลเมตรค่ะ ใช้ถนนหมายเลข 108 Chiang Mai Hang Dong นะคะ มายังตัวบ้านค่ะ แล้วก็จากถนนหลักนะคะ เข้ามายังตัวหมู่บ้านค่ะ 2 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ หมู่บ้านวังตาลเป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่ที่มีเนื้อที่1,000 ไร่กว่าเลยนะคะ และบ้านหลังนี้ค่ะ เนื้อที่ดิน 92 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 300 ตารางเมตรนะคะ ฟังก์ชันบ้านค่ะ 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำค่ะ พร้อมกับสระว่ายน้ำส่วนตัวนะคะ และเฟอร์นิเจอร์ก็มีให้ครบพร้อมใกล้กับโรงเรียนนานาชาติหลากหลายแห่ง ท่านไหนมองเป็นการอยู่อาศัยบูก็มองว่าคุ้มค่านะคะ แล้วก็ปลอดภัยค่ะ น่าอยู่มีทั้งต้นไม้สูงใหญ่ให้ความร่มรื่นน่าอยู่นะคะ และท่านไหนมองเป็นการลงทุนนะคะ หลังนี้สามารถปล่อยเช่าได้ 85,000 จนถึง 95,000 เลยนะคะ ยิวต่อปีนะคะก็ 7% ต่อปีเลยค่ะ มากกว่านั้นก็อยู่ที่ตัวของเฟอร์นิเจอร์ add on เพิ่มเติมได้นะคะสำหรับท่านไหนค่ะสนใจที่จะนัดชมบ้านหลังนี้นะคะ ก็โทรหาโบโดยตรงได้เลยนะคะ หรืออยากจะ add Line มาคุยกับเราก็ได้ค่ะ @Kumuang ค่ะ และท่านไหนค่ะ มองหาอสังหาริมทรัพย์เพิ่มเติมในจังหวัด Chiang Mai นะคะ ติดตามจากเว็บไซต์เราได้ค่ะ www.kumuangproperty.com สำหรับวันนี้โบและทีมงานขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ